สวัสดีครับ ผมฝาง CPUMe ครับที่นี่นะครับ ผมจะมาประกอบคอมงบ สามหมื่น นิดๆครับ เพื่อที่เราจะไว้ทำงานต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นพวก Word PowerPoint Excel ไม่ว่าจะเป็นพวกตัดต่อต่างๆนะครับ เช่น Lightroom นะครับ หรือว่าตัดคลิปเนาะ Premiere Pro DaVinci ต่างๆครับ สเปคนี้ก็ใช้ได้แน่นอนครับ อย่างที่เห็นนะครับ เซตนี้จะเป็นเซต AMD เนาะเดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆกันก่อนนะครับ ว่าสเปคนี้จะมีอะไรบ้างเนาะเริ่มอย่างแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นตัว ซี พี ยู ครับ ซี พี ยู ในเซตนี้นะครับ จะเป็นตัว Ryzen เจ็ด แปดเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับ จะไม่มีกล่องให้ดูเนาะเพราะว่า ซี พี ยู เนี่ยมันอยู่ในตัวเมนบอร์ดแล้วนะครับ อันนี้ผมซื้อเป็นมือ สอง มาเนาะแล้วก็ตัวที่สองเนี่ยจะเป็นเมนบอร์ดนะครับเมนบอร์ดเนี่ยก็เป็นตัว ASUS Prime บี หกห้าศูนย์ เอ็ม เค นะครับนี่เป็นตัวนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เน้นทำงานเนาะไม่ได้เน้นไฟ อาร์ จี บี อะไรมากมายครับขอแค่มันทำงานได้ลื่นก็พอแล้วนะครับส่วนชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวแรมนะครับแรมเนี่ยในยุคปัจจุบันนี้นะครับเราเอามาทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะแนะนำขั้นต่ำเนี่ยเป็น สามสิบสอง กิกแล้วนะครับ สิบหก กิกเนี่ยอาจจะไวไหมก็ยังทำได้อยู่นะครับแต่ว่าก็จะไม่ได้ดีเท่าตัว สามสิบสอง กิกก็จะแนะนำให้เริ่มต้นเป็น สามสิบสอง กิกไปเลยดีกว่าครับแรมเนี่ยก็ปัจจุบันนี้ราคาก็ไม่ได้แพงเนาะตัวนี้จะเป็นแรมของ
Okay.
Klevv นะครับเป็น ดี ดี อาร์ ไฟว์ นะครับ bus ห้าพันหกร้อย นะครับนี่ สามสิบสอง กิกก็ถือว่าทำงานได้ดีในระดับหนึ่งแต่ว่าถามว่าดีที่สุดไหมนะครับในเรื่องของการตัดต่อเนี่ยก็ยังไม่ดีที่สุดเนาะอาจจะเป็นสัก สี่สิบแปด กิกขึ้นไปนะครับนี่ก็จะโอเคเลย แต่ในคลิปนี้ใช้ สามสิบสอง กิกก็น่าจะพอแล้วนะครับก็ไม่ได้ตัดต่อถึง โฟร์ เค อะไรนะครับก็แค่ตัดต่อวิดีโอ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบสอง กิกเนี่ยผมก็โอเคแล้วนะครับ power supply นะครับ power supply เนี่ยก็จะเป็นตัว Cooler Master เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับตัวนี้เป็น แปดสิบ พัทบรอนนะครับชิ้นต่อไปของผมก็จะเป็นตัว เอส เอส ดี นะครับ เอส เอส ดี เนี่ยผมก็จะเลือกใช้เป็นตัว ดับเบิลยู ดี Black นะครับ ห้าร้อย กิกครับจริงๆได้หนึ่งเทราไบต์นะครับแต่ว่าของเนี่ยวันที่ผมหานะครับมันหาไม่ได้นะครับก็เลยได้เป็น ห้าร้อย กิกมา สอง ตัวนะครับก็จะใส่เป็น ห้าร้อย กิก สอง ตัวเข้าไปนะครับก็จะหนึ่งเทพอดีเนาะแต่ว่าก็จะต้องแยกไดกันนะครับนี่ครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับสำหรับตัว เอส เอส ดี นะครับ ซี พี ยู เป็นตัว อาร์ เจ็ด นะครับเราก็ต้องใช้ชุดน้ำไปด้วยเนาะเพื่อการระบายความร้อนที่ดีนะครับแล้วก็จุดประสงค์ของเครื่องนี้ก็คือเอามาทำงานนะครับก็คือการทำงานเนี่ยตัว ซี พี ยู มันจะร้อนแน่นอนนะครับผมก็เลยเลือกเป็นชุดน้ำตัวนี้ครับเป็นของ Cooler Master เอ็ม แอล สามหกศูนย์ แอล อาร์ จี บี วี สอง นะครับนี่เป็นตัวนี้เลยนะครับเป็นตัว สาม พัดลมนะครับก็ใส่เข้ากับเคสตัวนี้นะครับสวยอย่างแน่นอนเนาะส่วนชิ้นต่อไปครับตัวการ์ดจอนะครับการ์ดจอเนี่ยก็เลือกใช้เป็นตัว AMD Radeon RX หกหกศูนย์ศูนย์ XT นะครับนี่ครับเอามาทำงานตัดต่อนะครับทำงานวิดีโอนะครับตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับอาจจะดีที่สุดไหมก็ยังไม่ได้ดีที่สุดนะครับแต่ว่าถามว่าใช้ได้ไหมก็ถือว่าใช้ได้นะครับราคาก็ไม่ได้แรงด้วยเนาะสำหรับการ์ดจอตัวนี้นะครับสุดท้ายเลยนะครับก็จะเป็นตัวเคสนะครับเคสเนี่ยก็จะเป็นตัว Corsair iCool สี่พัน เอ็กซ์ นะครับเป็นตัว อาร์ จี บี ด้วยนะครับนี่ครับสีขาวค่อนข้างสวยเลยนะครับสำหรับเคสตัวนี้เดี๋ยวประกอบเสร็จหน้าตาจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแต่บอกก่อนนะครับถ้าฟังจากสเปคกับราคาที่ผมบอกแล้วนะครับมันอาจจะไม่สัมพันธ์กันเนาะทำไม สเปคขนาดนี้แต่ว่าราคามันแค่ สามหมื่น นิดๆนะครับเพราะว่าในตัวเซตนี้ของผมเนี่ยเป็นมือสองทั้งหมดเลยนะครับเนาะเป็นมือสองทั้งหมดเลยนะครับก็จะเน้นประหยัดนะครับแต่ว่าสเปคดีนะครับก็เลยใช้เป็นมือสองทั้งหมดนะครับก็ไม่เป็นไรเนาะสำหรับคนที่ไม่ได้ซีเรียสอะไรกับของมือสองก็สามารถใช้ได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าก็ต้องดูของดีๆด้วยนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากประกอบเซตนี้แบบของผมเลยนะครับแต่ว่าไม่กล้าซื้อของมือสองเนาะแต่ว่างบก็มีจำกัดซื้อของมือหนึ่งไม่ได้นะครับอยากจะประกอบเซตนี้ก็สอบถามผมได้นะครับเดี๋ยวผมจัดให้ได้นะครับสำหรับคนที่สนใจเนาะส่วนราคาเต็มๆจริงๆมันเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปผมขึ้นให้ดูนะครับมาทีนี้เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันนะครับว่าประกอบออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงเนาะจะสวยขนาดไหนนะครับเรามาดูกันเลยครับอย่างที่ผมบอกนะครับตัว ซี พี ยู เนี่ยมันอยู่ในเมนบอร์ดแล้วนะครับก็เลยจะไม่ได้ใส่ ซี พี ยู อะไรยากเนาะนะครับนี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว บี หกห้าศูนย์ เอ็ม เค ครับก็ใส่กับตัว Ryzen แปด เจ็ดศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับมันก็แปด core สิบหก thread นะครับทำงานเนี่ยสบายๆอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับสำหรับการทำงานของตัว ซี พี ยู ตัวนี้นะครับนี่ครับ ซี พี ยู ผมก็ใส่เข้าไปแล้วเนาะต่อไปนะครับเราก็จะมาใส่ตัว เอส เอส ดี ครับนี่ครับ เอส เอส ดี เดี๋ยวผมจะใส่ช่องนี้นะครับกับช่องนี้เนาะก็จะมีสองช่องนะครับก็ใส่ เอส เอส ดี ได้สองตัวเลยนะครับสำหรับเมนบอร์ดตัวนี้ต้องขันน็อตออกนะครับ นี่ครับหลุดออกมาแล้วเนาะตรงนี้จะมีเพจมันอยู่นะครับก็ระวังด้วยเนาะอย่าให้มันเปื้อนนะครับ เอส เอส ดี ก็สองตัวครับนี่ครับก็จะเป็นตัว ดับเบิลยู ดี Black นะครับห้าร้อยกิกตัวนี้นะครับกับอีกอันนึงนะครับอันนี้ก็จะเป็นของ Kingston นะครับก็ห้าร้อยกิกเหมือนกันนะครับก็ใส่เข้าไปทั้งสองตัวเลยนะครับ Kingston ก็จะใส่ข้างล่างนะครับส่วน ดับเบิลยู ดี Black ตัวนี้ก็จะเอาเป็นตัวหลักเนาะก็ใส่ข้างบนเลยนะครับ ไม่ยากครับใส่ เอส เอส ดี พอเราเสียบเข้าไปแบบนี้แล้วเนาะก็เอาตัวแผ่นปิดมันครับมาปิดกลับคืนนะครับ ก็ไม่ต้องขันแน่นก็ได้นะครับเดี๋ยว เอส เอส ดี เรามันแตกเนาะขันพอมันตึงมือก็พอแล้วครับส่วนอีกตัวนึงก็เดี๋ยวหาน็อตก่อนเนาะน็อตมันน่าจะอยู่ในกล่องนะครับ นี่ครับน็อต เอส เอส ดี อีกตัวนึงก็มาขันใส่เลยเนาะนี่ครับ อนาคตก็อาจจะหาฮาร์ดดิสก์เนาะมาเสริมนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับมาใส่ เอส เอส ดี เสร็จแล้วครับต่อไปเราก็จะมาใส่แรมนะครับแรมก็แกะออกเลยไม่ได้เน้น อาร์ จี บี นะครับสำหรับสเปคนี้แต่ว่าถ้าใครอยากเน้น อาร์ จี บี ก็สามารถไปตัว อาร์ จี บี ได้นะครับ นี่ครับใส่เข้าไปเลย นี่ครับเรียบร้อยครับสำหรับการใส่ ซี พี ยู เอส เอส ดี แล้วก็ แรม ครับนี่ครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็จะมาเอาตัวเมนบอร์ดใส่เข้าเคสนะครับ นี่ครับเคสของเรานะครับตัวนี้ก็เคสค่อนข้างใหญ่เนาะมาทีนี้เราจะมาเอาตัวเมนบอร์ดนะครับใส่เข้าไปในเคสก็เอามานอนลงเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็แกะตัวฝาออกนะครับวิธีแกะก็ไม่ยากเนาะแค่ขันน็อตตรงตูดนะครับแล้วก็ดันขึ้นแบบนี้เนาะก็กระจกออกก่อนนะครับสำคัญเลยนะครับอย่าให้แตกนะครับทีนี้เราก็เอาตัวฝา backplate นะครับมาปิดตรงข้างหลังตัวเคสก่อนนะครับแต่ผมขอหาก่อนนะครับถ้าอยู่ในกล่อง ฝา backplate นี่ครับก็จะเป็นแผ่นนี้นะครับก็มาปิดข้างหลังเลย ใส่เข้าไปก่อนนะครับแผ่นนี้ นี่ครับก็ปิดเข้าไปแบบนี้นะครับตรงนี้เนาะนะครับแล้วก็เอาตัวเมนบอร์ดมาใส่เลย นี่ครับเอาตัวเมนบอร์ดใส่ครับ ใส่เข้าไปให้มันตรงรูน็อตมันเนาะมันจะมีรูน็อตอยู่นะครับ นี่ครับมันจะมีล็อกมันอยู่นะครับตรงรูน็อตแล้วก็ดูตรง backplate มันด้วยนะครับว่าข้างหลังตัวรู port มันเนี่ยมันมีอะไรมาบังรูมันหรือเปล่าครับถ้ามีอะไรมาบังรูก็เอาออกนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรมาบังรูเนาะก็จะขันน็อตเลยนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ ใส่ตัวเมนบอร์ดเข้าไปแล้วครับมาทีนี้ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะใส่ตัว power supply ก่อนนะครับก่อนใส่เราจะต้องแกะตัวฝาเคสอีกฝั่งออกก่อนนะครับถึงจะใส่ได้นะ นี่ครับอันนี้ออกครับพอมันต้องใส่ฝั่งนี้เนาะตัว power supply นะครับใส่เข้าไปฝั่งนี้นี่ครับ power supply ของผมนะครับก็จะเป็นตัว Cooler Master นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับเป็นตัวนี้เลย มีแปดสิบพัทด้วยนะครับอันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะสเปคนี้ใช้ได้อยู่แล้วนะครับสำหรับ power ตัวนี้นะก็มาใส่เลยนะครับ นี่ครับได้แบบนี้แล้วก็ยึดน็อตเนาะสี่ตัวครับสี่มุมนี้ ยังไม่ต้องยึดแน่นก็ได้ครับเดี๋ยวเรายึดให้มันครบทั้งสี่ตัวก่อนเนาะค่อยยึดแน่นนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับยึดน็อตแล้วนะครับ power supply ใส่เข้าไปเสร็จแล้วผมจะยังไม่จัดสายนะครับเดี๋ยวผมจะเอาชุดน้ำมาใส่ก่อนนะครับแล้วค่อยจัดสายทีเดียวเนาะอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างยากนะครับใส่ชุดน้ำชุดน้ำเนี่ยผมจะเอาใส่ข้างหน้าเลยนะครับข้างหน้าตรงนี้นะครับแค่ตัวนี้มันจะถอดตัวฝากระจกด้านหน้าได้เนาะก็ให้เราดึงเลยนะครับงัดออกมาเลยนี่ครับมันก็จะหลุดนะครับเดี๋ยวผมจะขันน็อตพัดลมตรงด้านหน้าออกก่อนนะครับ เพราะเราจะไม่ได้ใช้เนาะพัดลมด้านหน้าตรงนี้เราจะใส่ชุดน้ำเข้าไปครับก็ใช้พัดลมของชุดน้ำ หรือว่าใครอยากจะเอามาเปลี่ยนใส่ข้างหลังก็ได้นะครับแต่ว่าพัดลมเนี่ยมันเป็น อาร์ จี บี อยู่แล้วนะครับมันต่างกันแค่ตัวนี้มันเป็นพัดลมสีขาวเท่านั้นเองนะครับเพราะในส่วนอื่นๆเนี่ยก็อาจจะไม่ต่างกันมากเนาะไฟอาจจะเหมือนกันละมั้งผมว่านะครับมาพัดลมนี้เรายังไม่ใช้ครับนี่ครับมาแกะดูชุดน้ำกันนะครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไงเนาะ นี่สามตอนยาวๆเลยนะครับเย็นๆนะครับชุดน้ำตัวนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับเอามาทำงานยิ่งอยู่ในห้องแอร์ด้วยนะครับยิ่งสบายครับทำงานสบายมากอันนี้เป็นของ Intel เนาะก็หาตัวตัวยึดของ AMD ครับของ AMD น่าจะเป็นตัวนี้นะมาดูคู่มือนะครับว่ามันจะต้องใช้ยังไงนะครับอ๋อนี่ใบ warranty ครับไม่ใช่คู่มือคู่มือใบหนึ่งนี่คู่มือใบนี้ AMD Socket อ่าครับใช้น็อตชุดนี้นะครับก็จะเป็นชุดนี้นะครับนี่ยึดลงไปก่อนมีแล้วเพจนี้ของ Intel ไม่ได้ใช้นะครับมามาประกอบ สิ่งที่เราจะใช้เนาะสำหรับ AMD นะครับก็จะเป็นที่ยึดแบบนี้นะครับ นี่ที่นี้ก็แกะเลยอันนี้ยังไม่เคยใช้นะครับเจ้าของคนเก่าก็น่าจะใช้กับ Intel เนาะ จะได้เป็นตัวแบบนี้มานะครับเป็นตัวแบบนี้มาสองตัวนะครับแบบนี้เพื่อที่เราจะมาประกอบเข้ากับตัวปั๊มตัวนี้นะครับนี่ครับก็ประกอบเข้ากับปั๊มตัวนี้เนาะมามาประกอบทีนี้วิธีประกอบก็ไม่ยากนะครับเขาให้เราหันตัวขามันนะครับเข้าหาชุดน้ำแบบนี้เลยนะครับแบบนี้นะครับเนาะวิธีประกอบก็แบบนี้นะครับก็จะเอาตัวขายึดนะครับมาวางประกบเข้าไปแบบนี้แล้วก็ขันน็อตได้เลยครับต้องขันน็อตจากด้านล่างแบบนี้เนาะ ก็ยึดแน่นๆเลยนะครับยึดแน่นๆไว้เลย นี่แบบนี้เนาะ อีกตัวหนึ่งก็ทำเหมือนกันครับ เรียบร้อยครับแน่นแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ เมื่อประกอบได้แบบนี้แล้วก็เอาหม้อน้ำเนาะมาประกอบใส่ตัวเคสเลยนะครับในเมนบอร์ดเนี่ยเราไม่ต้องประกอบอะไรเนาะเพราะว่าในเมนบอร์ดเนี่ยตัวเมนบอร์ดของเขาเนี่ยเขาจะมีตัวที่ยึดให้อยู่แล้วนะครับก็พัดลมทุกตัวก็จะยึดแบบเดียวกันหมดเลยเนาะมาทีนี้มาลองจัดดูนะว่าเราจะใส่ทรงไหนนะครับก็น่าจะใส่ได้แค่ทรงเดียวนะครับ <laughs> ฝั่งนี้ ไม่ได้ เดี๋ยวเราเปลี่ยนพัดลมก่อนนะครับพัดลมเนี่ยเราจะเปลี่ยนสายเนาะสลับฝั่งกันนะครับสำหรับตัวสายเนาะจากที่มันอยู่ฝั่งนี้เราก็จะสลับสายเนี่ยมาไว้ฝั่งนี้นะครับมันถึงจะใส่ได้นะครับถ้าเป็นแบบนี้มันจะต่อไม่ได้นะครับก็มามาเปลี่ยนฝั่งพัดลมก่อน นิดเดียว ไม่ยากนะครับสำหรับวิธีการประกอบคอมเนาะผมมองว่ามันตายตัวอยู่แล้วนะครับสำหรับวิธีการประกอบคอมวิธีการประกอบคอมทุกเครื่องก็แทบจะเหมือนกันหมดเลยเนาะ นี่ครับสลับฝั่งแบบนี้ แล้วก็ขันกลับคืนเพราะว่าผมจะเอาตัวชุดน้ำนะครับใส่ตรงด้านหน้าเคสนะครับมันใส่ได้ที่เดียวนะครับตรงด้านบนเนี่ยใส่ไม่ได้เนาะด้านบนเนี่ยใส่ได้แค่สองตอนนะครับเท่าที่ดูนะครับสามตอนนี้เกินด้านหน้าเดี๋ยวก็มาดูกันอีกทีนะครับว่าเราจะใส่พัดลมได้ครบทั้งสามตัวไหมนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับได้แบบนี้แล้วก็เดี๋ยวจะลองดูก่อนนะครับว่ามันจะใส่เข้าไปในเคสได้ไหมหรือว่าเราต้องใส่ยังไงนะครับ ดูแล้วก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเนาะ ได้สิได้ได้ได้แล้วครับนี่ครับใส่ได้แล้ว เดี๋ยวขึ้นนะครับ นี่ครับใส่ได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับเราก็จะมายึดหน้ามันก่อนเนาะน็อตก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับก็มีแถมมาให้ในถุงเลยนะครับไม่ได้หาอะไรยาก เดี๋ยวจะเอาวางลงเนาะจะได้ขันง่ายๆนะครับ ผมจะยึดให้ครบเลยนะครับมันจะได้แน่นๆเลยเนาะ เรียบร้อยครับ ติดตั้งตัวหม้อน้ำเข้าไปเสร็จเรียบร้อยครับก็มาดูหน้าตากันนะครับจะเป็นยังไงอ่านี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะชุดน้ำสามตอนผมจะใส่ตรงด้านหน้าเคสนะครับก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะมาทีนี้พอเราใส่ชุดน้ำแล้วนะครับต่อไปเราก็จะเอาตัวปั๊มนะครับมาใส่กับ ซี พี ยู นะครับจะมาดูกันนะครับว่าเราจะใส่ยังไงเนาะจะใส่ให้มันอยู่ลายไหนนะครับผมขอหาลายมันก่อนอ่ะนอนลงเหมือนเดิม ก็น่าจะไม่มีอะไรยากนะครับทีนี้เดี๋ยวผมก็จะมาใส่ตัวซิลิโคนนะครับตัวซิลิโคนก็จะใส่ลงไปเลยเนาะผมจะใช้เป็นตัว เอ็ม เอ็กซ์ สี่ นะครับนี่ก็เป็นซิลิโคนตัวยอดฮิตเลยนะครับก็ลองหามาใช้ดูได้นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ สี่ ตัวนี้ ทีนี้นะครับเราก็จะเอาตัวปั๊มน้ำนะครับมาใส่เข้าไปเนาะแต่ว่าก่อนอื่นนะครับเราต้องทาตัวซิลิโคนก่อนนะครับเอามาทาตรง ซี พี ยู เลยนะครับผมไม่มีที่ปาดเนาะจริงๆก็อยากปาดให้มันทั่วนะครับแต่ไม่ปาดก็ได้นะครับเราใส่เข้าไปแค่นี้ก็พอแล้วนะครับแล้วก็เอาตัวปั๊มน้ำทับเลยเนาะส่วนลายตัวปั๊มน้ำเนี่ยผมจะใส่เข้าไปลายนี้นะครับตัวสายเนี่ยมันจะได้ไม่โดนตัวพัดลมนะครับมันจะมีเขี้ยวอยู่นะครับก็ใส่เข้าไปเลยเนาะวางปั๊มน้ำลงไปเลยทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับยึดได้แล้วก็ขันน็อตครับ นี่ครับตึงแล้วนะครับเท่านี้ก็น่าจะโอเคแล้วเนาะ ของมือสองเนี่ยเราไม่ต้องกังวลเนาะว่าเราจะลืมแกะตัวแผ่นพลาสติก <laughs> ทองแดงมันหรือเปล่านะครับเพราะมันไม่มีอยู่แล้วนะครับมันของมือสองเนาะประมาณนี้ก็ถือว่าแน่นแล้วนะครับต่อไปเราก็จะมาจัดสายไฟก่อนนะครับผมจะเอาตัวการ์ดจอเนี่ยมาใส่สุดท้ายเลยนะครับเพราะการ์ดจอเนี่ยมันค่อนข้างหนักเนาะสายไฟนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ <laughs> โอ้เยอะมากครับไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนก่อนเลยนะครับหมดความคิดแล้ว <laughs> อ่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวขั้นตอนเก็บสายเนี่ยเดี๋ยวผมจะข้ามไปเลยเนาะเดี๋ยวมันจะนานนะครับเดี๋ยวเก็บสายเสร็จเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงครับมาเดี๋ยวผมจะตัดตอนไปเก็บสายเสร็จเลยเนาะหน้าตาเป็นยังไงมาดูกันนะครับ
Two thousand years later.
ผมก็จัดสายเสร็จแล้วเรียบร้อยครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับในเคสนะครับส่วนด้านหลังเคสครับ <laughs> ก็จะพังหน่อยนะครับนี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการจัดสายด้านหลังเคสสายมันค่อนข้างเยอะครับการจัดสายชุดน้ำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันยากอยู่แล้วจัดได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับทีนี้เราก็จะมาใส่ตัวการ์ดจอกันเลยครับเดี๋ยวผมจะนอนไว้ก่อนเนาะผมก็เหลือสายไฟเลี้ยงของการ์ดจอด้วยนะครับไม่รู้ว่ามันจะใช้เท่าไหร่เนาะก็เหลือไว้สองเส้นนี้นะครับแต่คิดว่าเส้นเดียวก็น่าจะพอนะครับมานี่มาใส่การ์ดจอกันนี่ครับการ์ดจอก็เป็นตัวนี้เนาะนะครับเป็นตัว Radeon RX หกหกศูนย์ศูนย์ XT ครับดูนะครับตัวการ์ดจอจะเป็นยังไง ตัวนี้เป็นตัวสามพัดลมนะครับ นี่ครับ เป็นการ์ดที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับตัวการ์ดก็ประมาณนี้เลยนะครับไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะครับใส่เข้าไปในเคสก็จะสวยพอดีเนาะส่วนช่องไฟเลี้ยงเนี่ยก็ต้องการแค่แปด pin หัวเดียวเท่านั้นครับเนาะไม่ได้กินไฟอะไรเยอะเนาะสำหรับการ์ดตัวนี้มามาใส่ตัวการ์ดจอกันเลยครับก็ใส่ให้มันตรงรูตรงนี้นะครับมันจะมีรูช่องการ์ดจออยู่นะครับตรงล่างการ์ดจอตัวนี้ก็กินไปสองสล็อตนะครับ ใส่เข้าไปเลยครับการ์ดจอใส่มันตรงรูด้วยนะครับ นี่ครับ ยึดน็อต นี่ครับเรียบร้อยน็อตตัวเดียวก็น่าจะอยู่แล้วนะครับพอการ์ดจอก็ไม่ได้หนักอะไรนะครับนี่ใส่เข้ามาแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่หน้าตาของเขา สุดท้ายนะครับก็ใส่ตัวไฟเลี้ยงของการ์ดจอ นี่ครับเรียบร้อยครับใส่ตัวไฟเลี้ยงการ์ดจอแล้วเรียบร้อย สุดท้ายก็ เก็บสายที่เหลือนะครับอันนี้ผมเผื่อไว้ไม่ได้ใช้ ก็เก็บกลับเข้าไปครับ อ่านี่ครับผมก็เสียบปลั๊กไว้รอแล้วเรียบร้อยครับทีนี้เราก็ลองมาเปิดดูกันนะครับว่าตัวเครื่องเนี่ยจะเปิดติดหรือเปล่าครับแต่ว่าจากประสบการณ์แล้วน่าจะเปิดติดน่าจะไม่มีปัญหาอะไรเนาะมามาลองเปิดดูครับ นี่ไฟขึ้นครับพัดลมหมุนเปิดติดครับแต่เหมือนว่า อาร์ จี บี ตรงพัดลมตัวชุดน้ำจะไม่ติดนะครับเดี๋ยวต้องลองไล่ดูก่อนนะว่ามันเป็นปัญหาตรงไหนนะครับแต่ดูจากคร่าวๆแล้วนะครับตัวเครื่องก็น่าจะเปิดติดนะครับน่าจะไม่มีปัญหาอะไรเนาะนะครับสำหรับตัวเครื่องนี้นะครับนี่เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมก็จะเอาไปลง Windows ครับแล้วก็เอาไปใช้งานเลยนะครับอาจจะไม่มีการ test อะไรให้ดูนะครับสำหรับตัวเครื่องนี้นะครับเพราะเครื่องนี้ก็เอามาเน้นทำงานอะไรอยู่แล้วครับเล่นเกมก็เล่นบ้างนะครับเกมทุกเกมในโลกนี้ครับเล่นได้หมดทุกเกมแน่นอนครับแต่อาจจะปรับสุดไม่ได้เนาะอาจจะปรับกลางๆนะครับเป็นภาพ เอช ดี นะครับก็ถือว่าใช้ได้ครับส่วนการทำงานก็อย่างที่บอกครับพวก Photoshop อะไรเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอนครับพวกตัดต่อเนาะตัดต่อพวก หนึ่งพันแปดสิบ พี ครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้ามาตัดต่อ โฟร์ เค เนี่ยอาจจะต้องมาดูอีกทีนึงนะครับแต่ผมก็มองว่าตัว ซี พี ยู ตัวนี้เนาะ Ryzen เจ็ด นะครับมันสุดยอดอยู่แล้วเนาะยิ่งเป็นตัว Gen ใหม่ๆด้วยนะครับแรมก็เป็น ดี ดี อาร์ ห้า แล้วนะครับคือสบายอยู่แล้วครับการตัดต่อวิดีโอนะครับส่วนราคานะครับตอนที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปเนาะผมมาลองไล่ราคาดูใหม่แล้วนะครับไม่ถึงนะครับตัวเครื่องตัวนี้นะครับก็จะจบอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน กว่าๆนะครับประมาณนี้เนาะไม่เกินนี้นะครับก็มีบวกลบนิดหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ถึง สามหมื่น แน่นอนครับเพราะว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องมือสองด้วยนะครับราคามือสองก็ไม่ได้แรงนะครับสำหรับในปัจจุบันนี้นะครับก็ถ้าใครอยากได้นะครับหรือว่าอยากลองหามาประกอบก็ลองหามาประกอบได้นะครับสำหรับเครื่องนี้ก็ลองหามาดูได้ครับหรือว่าถ้าใครประกอบไม่เป็นนะครับหรือว่าขี้เกียจประกอบนะครับอยากจะได้เลยก็ทักแชทมาถามผมได้นะครับก็ที่เพจ CPUMe เลยนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับตัวคลิปของผมนะครับก็กดไลค์เยอะๆเลยนะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe ผมด้วยนะครับก็จะมีทั้งในตัว YouTube นะครับแล้วก็ใน Facebook นะครับรวมไปถึง TikTok ก็มีด้วยนะครับก็กดติดตามผมทุกช่องทางเลยนะครับถ้าผมมีคอนเทนต์อะไรดีๆแบบนี้ผมก็จะนำมาลงให้เพื่อนๆรับชมตลอดเลยครับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ